ต้องบอกว่าการทำธุรกิจในปัจจุบันนะครับ AI นั้นมีผลอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ ล่าสุดครับทางธนาคารกรุงเทพจึงมีการจัดสัมมนา AI in Action นะครับที่จะเสริมศักยภาพเศรษฐกิจไทย ด้วยการนำ AI เข้ามาประยุกต์ใช้จะเป็นยังไงติดตามในสกู๊ปพิเศษชิ้นนี้ครับ
ธนาคารกรุงเทพจัดงานสัมมนา AI in Action Practical Tools and Roadmap for SME เปิดเวทีเจาะลึกเทรนด์การใช้ AI ในภาคธุรกิจทั้งในไทยและต่างประเทศ พร้อมดึงกูรูแชร์เทคนิคการใช้ AI เพื่อเสริมศักยภาพและยกระดับธุรกิจให้แข็งแกร่งรอบด้าน ตั้งแต่การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงกลยุทธ์ ไปจนถึงการออกแบบ Roadmap และ Action Plan ตอกย้ำบทบาทการเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านเคียงข้างลูกค้าและผู้ประกอบการให้เติบโตได้อย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์กรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพระบุว่า ปัจจุบันเทคโนโลยีพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME ต้องเร่งเรียนรู้และปรับตัว ซึ่งหากสามารถนำเทคโนโลยีและ AI มาใช้ จะสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนและสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ๆได้
SME มีหลายระดับหลายภาคส่วนนะครับ บาง SME ก็คงพออยู่ได้ นะโดยมี AI นิดหน่อยก็พอนะแต่ผมเข้าใจว่า SME ส่วนใหญ่เนี่ยณวันนี้ก็คงจะต้องเริ่มเรียนรู้นะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบคือผลกระทบอันหนึ่งก็คือ supply chain นะครับ มันจะทำให้เขาอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ อันที่สองก็คือถ้าเขามีเครื่องมือนี้ ซึ่งราคามันก็คงจะถูกลงเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เขาก็จะสามารถนอกเหนือจากสร้าง ขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วเนี่ยก็ยังอาจจะหาวิธีสร้างสินค้าใหม่ๆ บริการใหม่ๆ ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะ AI มันไม่ใช่แค่มาประมวลผล ตอบคำถามเฉยๆ มันยังสามารถสร้างโมเดลให้เราได้ด้วย
สำหรับในงานสัมมนาได้รับเกียรติจากคุณวิโรจน์ จิรพัฒนกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลและเทคโนโลยีที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทสกูดิโอ บรรยายในหัวข้อ รู้ทันปรับก่อน SME กับเทรนด์ AI ที่ใช้ได้จริง ที่ได้พูดถึงภาพรวมและแนวโน้มการใช้ AI ของ SME ไทยและต่างประเทศ รวมถึงเจาะลึกการประยุกต์ใช้ AI ในด้านต่างๆของธุรกิจ อาทิ การตลาดด้วยแชทบอทการสร้างเนื้อหาด้วย AI การเชื่อมต่อระบบบริหารลูกค้า การคาดการณ์ยอดขาย การติดตามค่าใช้จ่ายด้วย AI และการจัดการซัพพลายเชนและคลังสินค้า พร้อมตัวอย่างธุรกิจ SME ที่นำเทคโนโลยี AI ไปปรับใช้ในกระบวนการต่างๆของธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่หัวข้อ Practical Roadmap for Adopting AI in Organization ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท Delta Electronics ประเทศไทย และบริษัท Tero Entertainment ร่วมพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ เพื่อให้ผู้ประกอบการใช้เป็นแนวทางในการพิจารณานำ AI มาใช้ในภาคธุรกิจ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์และประโยชน์ที่ชัดเจนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้สำหรับงานสัมมนาในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาและบริหารจัดการตลาดด้วยสื่อดิจิทัลสำหรับ SME ซึ่งดำเนินมาตั้งแต่ปี 2558 เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการและเพิ่มช่องทางการสื่อสารกับ SME ผ่านช่องทางออนไลน์ รวมถึงการจัดงานอีเวนต์และงานสัมมนา ธนาคารกรุงเทพมุ่งสนับสนุน SME ด้วยคำปรึกษาครบด้านทั้ง Sustainability Business Transformation Family Business และ Future Business เพื่อช่วยให้ธุรกิจปรับตัวเติบโตและพัฒนาอย่างยั่งยืนในระยะยาว
ธนาคารกรุงเทพนะครับก็ถือว่าใส่ใจและก็อยู่เคียงข้างประชาชนคนไทยมาตลอดทีเดียวนะครับล่าสุดสัมมนานี้ก็ถือว่าเพิ่มศักยภาพให้กับเศรษฐกิจไทยได้ดีทีเดียวนะครับ